นี้ค่ะ ตอนนี้เรามีพร้อมส่งแล้วนะคะ ลูกค้าจะเป็นบ๊อบเนตตี้สีน้ำตาลช็อกโกแลตแบบนี้ค่ะ เหมาะสำหรับใครที่ว่าปกติอยากได้สีน้ำตาลนะคะ ลูกค้าใส่ในชีวิตประจำวันแบบไม่สว่างมากนะคะ ต้องสีนี้เลยค่ะ ด้านหน้าเป็นทอยกโคนแบบนี้ รุ่นนี้เนี่ยเวลาลูกค้าแสกออกมาก็จะเห็นเป็นการทอลูกไม้แบบนี้นะคะ ลูกค้าเปลี่ยนแสกซ้ายขวาได้ ซึ่งด้านบนเนี่ยก็จะมีการทอแบบนี้นะคะ ลูกค้านี้เลย ไม่ว่าลูกค้าจะแสกซ้ายแสกขวาแสกกลางก็สามารถแสกได้หมดนะคะ เพราะว่ามันเป็นบริเวณการทอครึ่งศีรษะนะคะรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นการทอสี่คูณสี่ค่ะ หมายถึงว่าด้านหน้าเนี่ยก็จะมีการทอบริเวณผมช่วงนี้นะด้านหน้าไรผมเยอะสวยมากค่ะ ความยาวจะเป็นปะบ่าแบบนี้นะคะบ๊อบเนตตี้นะอ่ะเวลาลูกค้าใส่เนี่ยเราสามารถที่จะเสยได้นะคะ ก็จะมีไรผมค่ะ หรือว่าใครต้องการที่จะมัดจุกอะไรแบบนี้ได้หมดอ่ะพี่บิวลองเอามือสางๆเสยๆในบริเวณส่วนด้านหน้าหน่อยค่ะอ่ะให้ดูไรผมเห็นไหมคะชอบไรผมเยอะไรผมน้อยอะไรแบบนี้ก็แจ้งได้นะคะ เวลาใส่เนี่ยเราตัดลูกไม้ชิดเลยนะคะ จะติดเทปก็ได้หรือว่าจะใส่เป็นคาดไฮยูก็ได้หรือว่าเราจะไม่ติดก็ได้ค่ะอ่ะขอดูด้านหลังหน่อย ความยาวจะเป็นปะบ่านะคะสีน้ำตาลช็อกโกแลตค่ะ บอกเลยว่าสีสวยมากไม่ได้สว่างมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้ดำเนาะเพราะฉะนั้นใครที่ว่าอยากใส่ในชีวิตประจำวันค่ะ อะไรแบบนี้นะต้องรุ่นนี้แล้วนะคะ ลูกค้าผมจะเป็นตรงสวยนะคะใครอยากให้ตรงกว่านี้ก็หนีบเพิ่มได้อะไรได้นี้เราจะหนีบให้มันเป็นแบบงุ้มปลายนิดๆเนาะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยใครสนใจนะคะ ปกตินะรุ่นนี้จะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ดูด้านข้างนะ ปัดสวยมากนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะ เอาไปเลยค่ะ เพียงแค่ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับบ๊อบเนตตี้ทอสี่คูณสี่แบบนี้ทอยกโคนไรผมคือเยอะมากนะไรผมเนี่ยมันจะเป็นแบบฟุ้งๆแบบนี้ค่ะ จะไม่เรียบมากจนเกินไปเนาะจะตัดหน้ามาเพิ่มได้แสกกลางแสกข้างได้หมด ใครสนใจสั่งได้เลยนะ มีพร้อมจัดส่งค่ะ